ความเป็นมาและความสำคัญ หมวดที่ ห้า เหตุรำคาญ กำหนดหลักเกณฑ์และมาตรการในการควบคุม เหตุรำคาญ ซึ่งเป็นสภาวะที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงหรือผู้ที่ต้องประสบกับเหตุนั้น เหตุรำคาญเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชน การควบคุมและจัดการเหตุรำคาญจึงเป็นมาตรการสำคัญในการคุ้มครองสุขภาพของประชาชน และรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต สาระสำคัญของกฎหมาย มาตรา ยี่สิบเก้า อำนาจในการออกข้อกำหนดท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ในการรักษาสภาวะความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพของประชาชนในท้องถิ่น หรือเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์ให้ราชการส่วนท้องถิ่นมีอำนาจออกข้อกำหนดของท้องถิ่นกำหนดให้ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมดของพื้นที่ในเขตอำนาจของราชการส่วนท้องถิ่นนั้น เป็นเขตควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ได้ การออกข้อกำหนดของท้องถิ่นตามวรรคหนึ่งราชการส่วนท้องถิ่นอาจกำหนด กำหนดประเภทจำนวนและวิธีการเลี้ยงสัตว์ที่ต้องควบคุม กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขออนุญาตและการอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ที่ต้องควบคุม กำหนดการปล่อยสัตว์ที่ต้องควบคุม สาระสำคัญของกฎหมาย มาตรา สามสิบ การกำหนดเขตห้ามเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ ในกรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นพบสัตว์ในที่หรือทางสาธารณะอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบเก้า โดยไม่ปรากฏเจ้าของ ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจกักสัตว์ดังกล่าวไว้เป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ วัน เมื่อพ้นกำหนดแล้วยังไม่มีผู้ใดมาแสดงหลักฐานการเป็นเจ้าของเพื่อรับสัตว์คืนให้สัตว์นั้นตกเป็นของราชการส่วนท้องถิ่น แต่ถ้าการกักสัตว์ไว้อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่สัตว์นั้นหรือสัตว์อื่นหรือต้องเสียค่าใช้จ่ายเกินสมควร เจ้าพนักงานท้องถิ่นจะจัดการขายหรือขายทอดตลาดสัตว์นั้นตามควรแก่กรณีก่อนถึงกำหนดเวลาดังกล่าวก็ได้ เงินที่ได้จากการขายหรือขายทอดตลาดเมื่อได้หักค่าใช้จ่ายในการขายหรือขายทอดตลาดและค่าเลี้ยงดูสัตว์แล้วให้เก็บรักษาไว้แทนสัตว์ ในกรณีที่ไม่ได้มีการขายหรือขายทอดตลาดสัตว์ตามวรรคหนึ่งและเจ้าของสัตว์มาขอรับสัตว์คืนภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งเจ้าของสัตว์ต้องเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายสำหรับการเลี้ยงดูสัตว์ให้แก่ราชการส่วนท้องถิ่นตามจำนวนที่ได้จ่ายจริงด้วย ในกรณีที่ปรากฏว่าสัตว์ที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นพบนั้นเป็นโรคติดต่ออันอาจเป็นอันตรายต่อประชาชน ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจทำลายหรือจัดการตามที่เห็นสมควรได้ ประเภทของสัตว์ที่มักมีการควบคุม สัตว์เลี้ยงทั่วไป สุนัข แมว นก ปลา กระต่าย หนู สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเพื่อการเกษตร โค กระบือ สุกร แพะ แกะ ไก่ เป็ด ห่าน สัตว์อันตราย สัตว์ป่า งูพิษ แมงป่อง สัตว์ป่าคุ้มครอง สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ สัตว์ดุร้าย สัตว์แปลกถิ่น การกำหนดเขตควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ เขตห้ามเลี้ยงสัตว์โดยเด็ดขาด พื้นที่ที่ราชการส่วนท้องถิ่นประกาศห้ามมิให้มีการเลี้ยงสัตว์บางชนิดหรือทุกชนิดโดยเด็ดขาด ตัวอย่างพื้นที่ เขตพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เขตพื้นที่ชุมชนหนาแน่น สถานที่ราชการ โรงพยาบาล สถานศึกษา ศาสนสถาน ตลาดสด สวนสาธารณะ เขตการเลี้ยงสัตว์แบบมีเงื่อนไข พื้นที่ที่ราชการส่วนท้องถิ่นอนุญาตให้มีการเลี้ยงสัตว์บางชนิดได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด ตัวอย่างเงื่อนไข จำกัดจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงได้ กำหนดพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ กำหนดมาตรการป้องกันเหตุรำคาญ กำหนดมาตรการด้านสุขอนามัย กำหนดให้มีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง กำหนดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรค กำหนดให้มีการทำหมันสัตว์ เขตปล่อยสัตว์ พื้นที่ที่ราชการส่วนท้องถิ่นกำหนดให้เป็นเขตที่อนุญาตให้มีการปล่อยสัตว์ได้ ตัวอย่างพื้นที่ ทุ่งหญ้าสาธารณะ พื้นที่เลี้ยงสัตว์ของชุมชน พื้นที่เกษตรกรรมบางประเภท สวนสัตว์เปิด พื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ เขตห้ามปล่อยสัตว์ พื้นที่ที่ราชการส่วนท้องถิ่นประกาศห้ามมิให้มีการปล่อยสัตว์โดยเด็ดขาด ตัวอย่างพื้นที่ ถนนสาธารณะ ทางเท้า สวนสาธารณะ ตลาด แหล่งน้ำสาธารณะ พื้นที่ชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว พื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเลี้ยงสัตว์ สถานที่เลี้ยง ต้องมีพื้นที่เพียงพอและเหมาะสมกับชนิดและจำนวนสัตว์ มีโรงเรือนหรือสถานที่เลี้ยงที่มั่นคงแข็งแรง มีการระบายอากาศที่ดีไม่อับชื้น มีแสงสว่างเพียงพอ มีระบบระบายน้ำและกำจัดของเสียที่ถูกสุขลักษณะ ตั้งอยู่ห่างจากแหล่งน้ำสาธารณะแหล่งชุมชนหรือสถานที่สาธารณะในระยะที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเลี้ยงสัตว์ สุขลักษณะของการเลี้ยง ต้องทำความสะอาดสถานที่เลี้ยงสัตว์อย่างสม่ำเสมอ จัดการมูลสัตว์และของเสียอย่างถูกสุขลักษณะ ป้องกันเสียงกลิ่นหรือมลพิษอื่นที่อาจรบกวนผู้อื่น ป้องกันการแพร่ของเชื้อโรคจากสัตว์สู่คน ดูแลสุขภาพสัตว์ให้แข็งแรงไม่เป็นโรคติดต่อ จัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามที่กฎหมายกำหนด หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเลี้ยงสัตว์ การควบคุมสัตว์ ต้องควบคุมดูแลไม่ให้สัตว์ออกนอกสถานที่เลี้ยงโดยปราศจากการควบคุม ต้องใช้เครื่องมือควบคุมสัตว์ที่เหมาะสมเช่นสายจูงปลอกคอ กรง ต้องมีการขึ้นทะเบียนสัตว์ตามที่กฎหมายกำหนด ต้องติดเครื่องหมายประจำตัวสัตว์เช่นป้ายชื่อ ไมโครชิป ต้องควบคุมไม่ให้สัตว์ก่อเหตุรำคาญหรืออันตรายแก่ผู้อื่น ต้องจัดการซากสัตว์ที่ตายแล้วอย่างถูกสุขลักษณะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเลี้ยงสัตว์ การขออนุญาต ต้องขออนุญาตเลี้ยงสัตว์บางประเภทตามที่ข้อกำหนดท้องถิ่นกำหนด ต้องแสดงเอกสารหลักฐานตามที่ราชการส่วนท้องถิ่นกำหนด ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในใบอนุญาต ต้องต่ออายุใบอนุญาตตามระยะเวลาที่กำหนด ต้องแจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่สำคัญเช่นการย้ายที่อยู่การเปลี่ยนเจ้าของ ต้องแจ้งกรณีสัตว์สูญหายเสียชีวิตหรือเกิดโรคระบาด การจัดการสัตว์ที่ถูกปล่อยในที่สาธารณะ ขั้นตอนการจัดการสัตว์ที่ถูกปล่อย การพบสัตว์ เจ้าพนักงานท้องถิ่นพบสัตว์ในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่มีผู้ควบคุม การจับกุมและกักสัตว์ เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจจับและกักสัตว์ดังกล่าวไว้ การประกาศหาเจ้าของ ประกาศหาเจ้าของโดยกำหนดระยะเวลาให้มารับคืนไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน การคืนสัตว์ให้เจ้าของ หากมีผู้มาแสดงหลักฐานการเป็นเจ้าของเจ้าของต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูสัตว์ตามจำนวนที่จ่ายจริง การจัดการเมื่อไม่มีผู้มารับคืน หากไม่มีผู้มาแสดงหลักฐานการเป็นเจ้าของภายใน สามสิบ วันสัตว์นั้นจะตกเป็นของราชการส่วนท้องถิ่น การขายหรือขายทอดตลาด หากการกักสัตว์อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือเสียค่าใช้จ่ายเกินสมควรเจ้าพนักงานท้องถิ่นอาจขายหรือขายทอดตลาดสัตว์นั้นก่อนครบกำหนด สามสิบ วันได้ การจัดการสัตว์ที่ถูกปล่อยในที่สาธารณะ การจัดการกรณีพิเศษ กรณีสัตว์เป็นโรคติดต่อ ในกรณีที่ปรากฏว่าสัตว์ที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นพบนั้นเป็นโรคติดต่ออันอาจเป็นอันตรายต่อประชาชน ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจทำลายหรือจัดการตามที่เห็นสมควรได้ การจัดการเงินที่ได้จากการขายทอดตลาด เงินที่ได้จากการขายหรือขายทอดตลาดเมื่อได้หักค่าใช้จ่ายในการขายหรือขายทอดตลาดและค่าเลี้ยงดูสัตว์แล้วให้เก็บรักษาไว้แทนสัตว์ หากเจ้าของมาขอรับภายหลังจะได้รับเงินส่วนที่เหลือคืนแต่ต้องมาขอรับภายในกำหนดเวลาสองปี การจัดการสัตว์ที่ตกเป็นของราชการส่วนท้องถิ่น นำไปใช้ประโยชน์ในราชการส่วนท้องถิ่น มอบให้หน่วยงานอื่นนำไปใช้ประโยชน์ จำหน่ายและนำเงินเข้าเป็นรายได้ของราชการส่วนท้องถิ่น มอบให้องค์กรสาธารณกุศลดูแลต่อไป จัดหาผู้รับอุปการะ กรณีศึกษาและตัวอย่างข้อกำหนดท้องถิ่น กรณีศึกษา การควบคุมการเลี้ยงสุนัขในเขตเทศบาล ข้อกำหนดทั่วไป เจ้าของสุนัขต้องขึ้นทะเบียนสุนัขกับเทศบาล สุนัขต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ต้องติดเครื่องหมายประจำตัวสุนัข ต้องควบคุมสุนัขด้วยสายจูงเมื่อนำออกนอกสถานที่เลี้ยง ต้องเก็บมูลสุนัขในที่สาธารณะทันที ข้อกำหนดเฉพาะพื้นที่ เขตพื้นที่ชุมชนหนาแน่น จำกัดจำนวนสุนัขไม่เกินสองตัวต่อครัวเรือน เขตพื้นที่ชานเมือง จำกัดจำนวนสุนัขไม่เกินห้าตัวต่อครัวเรือน ห้ามเลี้ยงสุนัขบนอาคารชุดคอนโดมิเนียมหรืออาคารที่มีผู้อยู่อาศัยหลายครอบครัวเว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากผู้อยู่อาศัยทุกครอบครัว ห้ามนำสุนัขเข้าไปในสวนสาธารณะตลาดสดโรงพยาบาลสถานศึกษา ศาสนสถาน ห้ามปล่อยสุนัขในที่สาธารณะโดยเด็ดขาด กรณีศึกษาและตัวอย่างข้อกำหนดท้องถิ่น กรณีศึกษาการควบคุมการเลี้ยงสัตว์เพื่อการเกษตรในเขตเทศบาล ข้อกำหนดทั่วไป ต้องขออนุญาตเลี้ยงสัตว์เพื่อการเกษตรจากเทศบาล ต้องมีพื้นที่เพียงพอและเหมาะสมกับจำนวนสัตว์ ต้องมีระบบการจัดการของเสียที่ถูกสุขลักษณะ ต้องป้องกันกลิ่นเสียงและแมลงที่อาจรบกวนผู้อื่น ต้องป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์ ข้อกำหนดเฉพาะพื้นที่ เขตพื้นที่ชุมชนเมือง ห้ามเลี้ยงสัตว์เพื่อการเกษตรโดยเด็ดขาด เขตพื้นที่ชานเมือง โคกระบือ ไม่เกินห้าตัว สุกร ไม่เกินสิบตัว สัตว์ปีก ไม่เกินห้าสิบตัว เขตพื้นที่เกษตรกรรม โคกระบือ ไม่เกินห้าสิบตัว สุกร ไม่เกินหนึ่งร้อยตัว สัตว์ปีก ไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ฟาร์มขนาดใหญ่ต้องตั้งอยู่ห่างจากชุมชนไม่น้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ห้ามปล่อยสัตว์เลี้ยงเพื่อการเกษตรในที่สาธารณะโดยเด็ดขาด แนวทางการป้องกันปัญหาสำหรับเจ้าของสัตว์ ศึกษาและปฏิบัติตามข้อกำหนดท้องถิ่นอย่างเคร่งครัด ขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงตามที่กฎหมายกำหนด ฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้สัตว์อย่างสม่ำเสมอ ควบคุมสัตว์ไม่ให้ก่อเหตุรำคาญหรืออันตรายแก่ผู้อื่น ดูแลสุขภาพสัตว์อย่างสม่ำเสมอ ทำประกันความรับผิดสำหรับความเสียหายที่อาจเกิดจากสัตว์ สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกข้อกำหนดท้องถิ่นที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงข้อกำหนดท้องถิ่น จัดทำระบบขึ้นทะเบียนสัตว์ที่มีประสิทธิภาพ จัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จัดให้มีสถานที่กักสัตว์ที่เหมาะสม บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเป็นธรรม บทลงโทษและความรับผิด บทลงโทษตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข มาตรา เจ็ดสิบสาม ผู้ใดฝ่าฝืนข้อกำหนดของท้องถิ่น ซึ่งออกตามความในมาตรา ยี่สิบเก้า ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มาตรา แปดสิบสี่ ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา หก ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท บทลงโทษและความรับผิด ความรับผิดของเจ้าของสัตว์ ความรับผิดทางแพ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม เจ้าของสัตว์หรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของ จะต้องรับผิดชอบในความเสียหายใดๆอันเกิดจากสัตว์นั้น ค่าเสียหายจากการทำร้ายร่างกาย ค่ารักษาพยาบาล ค่าเสียหายต่อทรัพย์สิน ค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาได้ ค่าเสียหายทางจิตใจ ความรับผิดทางอาญา กรณีที่สัตว์ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงเจ้าของอาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตาย ความผิดฐานทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชน ความผิดฐานไม่ควบคุมสัตว์ดุร้าย